สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญ สิบ บาทนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับเหรียญ สิบ บาทนะคะ เราก็จะขอย้อนคลิปก่อนนะคะ ว่าเราได้นำเหรียญ สิบ บาทนะคะ ซึ่งมีราคาสูงถึงหลักแสนมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับอีก ห้า อันดับเหรียญ สิบ บาทที่น่าสะสมนะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แตกต่างกับ ห้า อันดับต้นๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะคะ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับสาระและก็ข้อมูลดีๆของเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่เก้าเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ขอกำลังแรงใจจากทุกท่านเหมือนเดิมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่นด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆทางช่องของเรานะคะ คลิปนี้นะคะก็จะต่อเนื่องกันนะคะ ซึ่งถ้าใครได้ชมคลิปก่อนนะคะ ก็จะได้ทราบว่า หนึ่งถึงห้า นะคะ ของเหรียญ สิบ บาทที่น่า สะสมนะคะ มีปีพศอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่อันดับที่หกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับอันดับที่หกนะคะ เราก็จะมาพบกับรายละเอียดของเหรียญกันก่อนนะคะ ว่าเหรียญเขามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เรามา พบกับลักษณะของเหรียญ สิบ บาทกันก่อนเลยค่ะ ก็เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี สีขาวและสีทองราคา สิบ บาท วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญ สิบ บาทนะคะ ซึ่งก็ขอบอกทุกคนค่ะ บางคนก็ทราบรายละเอียดดีแต่บางท่านก็อาจจะไม่ทราบนะคะ ก็เลยต้องขอกล่าวรายละเอียดของเหรียญนะคะ เรามาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญกันค่ะ กลางเหรียญนะคะ ก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าค่ะ บางท่านนะคะก็มีคำถามว่า ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาหรือเบื้องซ้ายนะคะ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะคะ ว่าเราจะมอง มุมไหนของเหรียญนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ นะคะ คือด้านหน้าของเหรียญนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ กลางเหรียญก็มีรูปพระปรางวัดอรุณ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบล ซึ่งอักษรเบลนะคะที่เขา มีสัญลักษณ์ไว้เฉพาะเหรียญ สิบ บาทนะคะ ซึ่งก็เอาไว้สำหรับคนพิการทางสายตานะคะ อักษรเบลค่ะ ซึ่งก็มี ความหมายบอกราคาว่า สิบ นะคะ เบื้องล่างมีเลขบอกราคา สิบ และ สิบ นะคะ ซึ่งก็มีทั้งเลขไทยนะคะ และก็เลขอาหรับิกนะคะ ซึ่งก็บ่งบอกราคาว่า สิบ เช่นกันค่ะ โดยมีข้อความว่าบาท คั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพศนั่นเองนะคะ นั่นก็คือลักษณะของเหรียญทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ซึ่งเราก็ได้แนะนำให้ทุกท่านได้ทราบรายละเอียดกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามารับ ฟังจุดประสงค์ของคลิปกันก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะจัดสร้างขึ้นเพื่อจะได้ทุกคนนะคะ ได้สะสมเหรียญให้ถูกแนวทางของเหรียญที่มีราคาสูงนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะสะสมทุกเหรียญนะคะ แต่ เหรียญที่เรานำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมในคลิปนี้นะคะ เราจะได้บอกบ่งบอกให้ทุกท่านได้รับทราบว่าเหรียญทุกคนก็มีสิทธิ์สะสมได้ทุกเหรียญนะคะ แต่เราจะสะสมเหรียญแบบไหนนะคะ ให้มันมีราคา และเป็นที่ต้องตาต้องใจของนัก สะสมเหรียญนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในรู้ว่าเหรียญนี้มีราคาเท่าไหร่นะคะ การซื้อขายเขาอยู่ ที่เท่าไหร่ และเป็นที่ต้องการของ นัก สะสมหรือตลาดของเหรียญหรือเปล่านะคะ ก็คืออันดับที่หกนะคะ นั่นก็คือ เหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสน แปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ซึ่งราคาก็อยู่ที่
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ราคานี้เหรียญนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ ซึ่งราคานี้ที่เขาประเมินเอาไว้นะคะ อันดับที่เจ็ดนะคะ นั่นก็คือเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ สองล้านหกหมื่น เหรียญนะคะ ราคาเขาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ อันดับที่แปดค่ะ ก็คือเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ยอดการผลิตเขาอยู่ที่ สิบสามล้านแปดแสนห้าพัน เหรียญนะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อเหรียญนะคะ อันดับที่เก้าค่ะ ก็คือเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเก้า นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านแปดหมื่นหกพัน เหรียญนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญนะคะ อันดับที่สิบนะคะ ก็คืออันดับสุดท้ายนะคะ เหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ ยอดการผลิตอยู่ที่ สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเหรียญนะคะ ซึ่งเหรียญที่ได้รีวิวมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้ง สิบ อันดับนี้นะคะ ก็คือเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของคนสองคนนะคะ ว่าเราจะพอใจในราคาที่ต่างฝ่ายต่างเสนอให้กันหรือเปล่านะคะ ส่วนเหรียญที่แบบว่ามีตำหนิมากมายอย่างใช้งานมาเยอะนะคะ ขอบบินเยอะ มีรอยถลอกตรงพระบรมรูปนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะราคาก็จะลดลงหรือไม่ก็ราคาก็อาจจะอยู่ที่ราคาหน้าเหรียญนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้สาระและก็ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางในการสะสมเหรียญนะคะ เพื่อจะได้มีไว้ให้ลูกหลานเราดูในอนาคตนะคะ ว่าเหรียญทั้งหมด สิบ เหรียญนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มีราคาสูงนะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียบเรียงมาให้ทุกท่านได้รับชมข้อมูลกันในคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ